ไม่ใช่ขายละสามสิบบาทหรอ
เจ้าตูพ่อก็ดำช้าเหมือนกัน
จะบาทได้หนู ไปสอบกินไหม เอาไปครับเลย อันละยี่สิบบาทเลยละห้า มีละห้าบาทสิบบาท สิบบาทสองอันเนาะใส่รวมมิตรเนาะใส่ไข่ ใส่เข็มครับ สิบบาทสองอันนะลุง สิบอัน เอาไป มากินใส่ ห้าเนาะ สิบบาทห้า ใส่เข็มเนาะ
พ่อ พ่อทำไม่เป็นเท่ากูเลย ไม่ไม่บอก พ่อ
เอาแล้วจะเอาอะไรนี่
เอ้ยก็ก็ วางก็เอาเอาเนื้อไข่
เอาอะไรโตเกียวใส่อะไรอ่ะ
ไข่ดาว
อย่างเดียว
เอาไข่ดาวอย่างเดียว
พ่อเขาเอาโตเกียวพ่อเขาเอาโตเกียวใส่ไข่ดาวอย่างเดียว
ได้แล้วสิบบาทห้าบาทลูก
นู่น
เอาสิบบาทห้าบาทลูก
เงินนะ
โอเคเอาสิบบาทเนาะ
แต่ว่าไม่มีเงิน ชอบอ่ะ
ต้องทำเร็วๆอย่างนี้ลุงเมื่อกี้มันช้าเกินเข้าใจไหม
มันก็ไม่สวยดิ
ลุงท
อืมเนาะ
ตอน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 แรกเห็นปู่
ทำเร็วเกินก็ไม่สวยเนาะ
ำกินด้วยไหม
ทำปู่ทำสวยมาก
เอา
ลุงทำช้าไงมันก็
มันเอาไส้ผสม
กว่าจะขายไง ขายช้าอย่างเงี้ย
แต่พ่อมันไหลแล้วมันไหลแล้ว พ่อมันไหลแล้วพ่อของพ่อมันไหลแล้ว
มันร้อนมันร้อนอย่ามากวนนี่หนู
มันไหลแล้ว
ไปไปไปอย่ามากวนนี่หนู
เขาเอาไข่ดาวถูกต้อง
สิมาเปิดนอน
แม่จ่ายเงินให้เจ้าหนี้
พออะไรนะ
เฮ้ยพ่อ
หน่อยก็ไปซื้อเลย จ่ายเงินให้เจ้าหนี้หน่อย
เอาอะไรครับผม แค่หวานมีฮะ เอายี่สิบบาทอันละห้าบาทหรืออันละบาท ละบาทนะ เดี๋ยวค่อยวนมาเอาก็ได้
แม่ครับ แม่พ่อกับปู่ใส่เสื้อสีเหมือนกันมากเลย
ใช่
นี่ก็สี นี่ก็สีนี่ก็สีนี่ก็ดำนี่ก็ดำ ปู่
โอ้ไฟแห้งไว้ทั้งที นั่งไปปู่ ปู่ช้า
พ่อถึงปู่จะทำช้าแต่ปู่ทำอร่อยกับพ่อ
ปู่ช้าไง
แต่ปู่ทำอร่อยมากกับพ่อนะ
อืม
เจ็ด
เหลืออีกชุดหนึ่งยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบ เอาของวาขึ้นก่อนเลยก็ได้พ่อ
ร้อนอะไรแล้วลุงอย่างนี้ไฟไม่ร้อนแล้วพวกเนี้ย ผมย้ายฟ้องกับกรีดยาแล้วถ้าไฟอ่อนสั่น ใส่ฮอทดอกไหมหนู
ไม่ค่ะ
ไม่ใส่นะ ใส่พริกไทยไหม
ไม่
ไม่ใส่นะ ใส่หมูสับไหมหนู เองจะใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่ไข่อย่างเดียว
ใส่ซอส ซอสไหม
ไม่ แล้วเจ้าอ้วนทำอะไรอยู่ รู้ว่าเร่ง เร่งเล็กพูด
ไข่แดงต้องเจาะไหม
ไม่ไม่ไม่เอาแบบนั้นเลยพ่อ
แม่ว่าบอกว่าให้มัน
เอามากินใส่ถุงดิ
ว่าตอนที่ว่าจะทำโตเกียวว่าเอายางมาติด
อืม
โอ้โหว่าทำสวยเลย
อืม
ยี่สิบ
เดี๋ยวลูกหนู ทำไมเองหัวเนี่ยฮะไม่ดื้อเลยนะ ไม่เอาสิ เฮ้ยจะพยายาม
ว่าพยายาม
ไปกลับบ้านไปหนูไป
พวกยังหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บัวมันมาไปสองไป ที่ไหนของไหน ผมไม่เห็นด้วย ไม่ฝากเวลาก่อน ไปสอง เร็วหน่อยลุงทำโตเกียวหน่อยเร็ว ลูกค้ารอเนี่ยลุง
อ๋อ จะทำเร็วจะทำช้าแต่ผมก็ยังอร่อย
อืม นอนตื่นยังไม่เสร็จเลยนี่ หลับไหนหนึ่งนอนไม่เคยหลับหรอก
มีไม่เห็นมันกัด
ทำไมเร็วโก
ได้ตรงนั้นได้ได้ ตรงนั้นว่าพัน ตรงนั้นว่าพัน ว่าว่าจะติดไป
วันนี้ไปขายเงินช้าไหมปู่เนี่ย มาไปแล้วบอก ใส่ลมมิตรใส่เค็ม ใส่หวาน